สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบเซฟรูปคุณเก็บไว้ดูให้หายคิดถึง ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดนะคะราศีใดที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะดูผ่านๆนะคะตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ราศีกุม ราศีกัน ราศีมังกร ราศีธนูค่ะพูดผิด ราศีมิถุน ราศีพฤษภ ราศีตุล ค่ะมาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะคนที่แอบเซฟรูปคุณนะคะเก็บไว้ดูนะคะให้หายคิดถึง มาแล้วนะคะ ซันนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เขาคนนี้นะคะมีความคิดถึงคุณนะคะอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์นะคะอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะรู้สึกว่าเมื่อเขาเห็นรูปคุณนะคะเขามีความสุขนะคะนี่ค่ะรอดแล่นเลยนะคะ ท่ามกลางแสงอาทิตย์นะคะมีความสุขกับการที่เขาได้เห็นรูปคุณนะคะอาจจะส่องคุณอยู่นะคะตามสื่อต่างๆนะคะ Page of Swords นะคะเขาส่องคุณนะคะพอส่องเขาก็นี่ค่ะสีหน้าเขาเวลาเขาเห็นรูปคุณนะคะมีความสุขนะคะเขาก็เซฟรูปคุณนะคะเก็บไว้ดูนะคะ แล้วก็ แอบไปจินตนาการถึงคุณนะคะว่า เป็นยังไงยังไงนะคะตามที่เขาคิดถึงนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะอยู่คนเดียวก็มองเห็นรูปคุณเขาก็มีความสุขได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณได้นะคะต่างชาติต่างจังหวัดได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่ประจำนะคะอาจจะเป็นเซลล์ได้นะคะหรือว่าเดินทางไปนู่นไปนี่ประจำไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะเขาและคุณอาจจะมีความแตกต่างนะคะเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะหรือว่า อายุได้นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะเขาคิดอยู่เสมอนะคะว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณนะคะอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะพลังงานเขา นะเขาคนนี้คือใครนะคะ เขาคนนี้นะคะคนที่มีความเสียใจนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็น5ถ้วยนะคะคุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวที่ผ่านมานะคะเขายังคงมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ King of Cup นะคะ แต่เหมือนว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีปัญหาและอุปสรรคนะคะมีน้ำไม่นิ่งนะคะแต่ว่า เขายังคงคิดมากคิดถึงเรื่องของคุณอยู่นะคะเป็น8ดาบไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ แต่ว่าเขายังคงเก็บความรู้สึกของเขานะคะเป็น The High Priestess นะคะเก็บไว้เป็นความลับนะคะไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาอาจจะส่องคุณตามสื่อต่างๆได้นะบนโลกโซเชียลได้นะคะก็คือ Facebook ได้ Instagram ต่างๆได้นะคะหรือว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะต่างประเทศได้ต่างแดนได้ ต่างจังหวัดได้นะคะ ค่ะมาดูนะคะไพ่เลิฟอยากบอกอะไรในความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาเอ็นดูคุณนะคะ เหมือนพี่ดูแลน้องนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นความรักที่อยากจะอยู่ใกล้นะคะ อยากจะดูแลนะคะ คุณและเขามีเคมีที่ตรงกันนะคะ เมื่อแรกเห็นในครั้งแรกที่เจอกัน คุณก็รู้สึกถึงกันนะคะ แต่ว่าเหมือนไม่ได้แสดงความรู้สึกให้รับรู้ กันในตอนแรกๆนะคะ แต่ว่าเก็บไว้ในใจรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้แสดงออกนะคะ แต่เหมือนตอนนี้ค่ะในรูปก็คือเหมือนผู้หญิงคนนี้อาจจะแท้งนะคะ แล้วก็มีเด็กขึ้นสวรรค์นะคะ เหมือน คุณและเขาได้สูญเสีย อะไรบางอย่าง ถ้าในเรื่องของ คนที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าสูญเสียความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปนะคะ รู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ก็อาจจะเคยสูญเสียลูกนะคะ อาจจะเคยแท้งก็ได้นะคะ ไพ่ยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่บอกว่านะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ใจบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ แจกข้าวกล่องนะคะ อาจจะเคยทำทานที่เป็นแบบว่าทานที่มากๆนะคะ คอยช่วยเหลือผู้คนนะคะ อาจจะไม่ใช่ด้านอาหารอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นด้านอื่นได้นะคะ แจกข้าวของแจกสิ่งของต่างๆนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่เป็นใจบุญใจกุศลนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ท่านยมทูตนะคะ อาจจะดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคนที่ทำดีทำความดีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ดูแล คนที่ทำดีอยู่นะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ 3 ใบ ขออนุญาตนะคะ ด้านหลังอาจจะวางไม่ตรงบ้างนะคะต้องขออภัยนะคะ ไพ่บอกว่านะคะให้รอฟังสัญญาณนะคะจะเกิดความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะคุณจะได้มีการมาเคลียร์ความรู้สึกปรับความเข้าใจกันนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ